สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะฮะในรายการ Singleplayer นะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครนะผมเป็นตัวละครที่เรียกได้ว่า remodel มาใหม่นะทุกคนนั่นก็คือ Deku นั่นเองทุกคน Deku 5 ดาวนะทุกคนนะฮะตอนนี้เราจะเรียกว่า Deku ไม่ได้แล้วนะฮะเพราะเนื่องจากเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะฮะว้าวดีดูเลยครับ remodel มาใหม่นะฮะหน้าตาเหมือนเดิมแต่เปลี่ยนไปที่แค่สีตัวละครนะครับผมจะไม่รู้ว่าเอฟเฟกต์ยังเหมือนเดิมหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมเอฟเฟกต์เปิดเป็น high ไปเลยโอเค แล้วก็เพิ่มเอฟเฟกต์คุณภาพตรงนี้นะฮะ อีก 3 ระดับพอนะฮะ โอเค เดี๋ยวระวังตัวละคร Deku นะ นี่นะครับผม โอ้โห วงกว้างมากเลยทุกคน ผมว่าต้องโหดแน่ๆเลยทุกคนตามลงไปนะฮะ ชึบ โอเค monster เล็กแค่นี้พอแล้วละ อ่ะ เสกมานะฮะ โอ้โห วงกว้างมาก ตัวนี้เก่งมากๆแน่ๆเลยทุกคนนะฮะ damage 30 นะครับผม ระยะ 20 นะฮะ วางค่าวาง 470 บาทนะฮะ 75 สิ โอเค มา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  monster มาแล้วทุกคน โอ้โห วงสุดยอดเลยทุกคน โอ้โห เอฟเฟกต์ก็อลังการเกินไปแล้วปะทุกคน มันจะ over เกินไปปะ โอ้โหตูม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 โอเค ต่อไปนะ 400 โอเค ไม่ต้องอ่ะข้ามไป โอเค ต่อไปเป็น P Ultra นะครับผม เพิ่มไปเลยเป็น 120แหละ ระยะ โอ้โห ระยะโคตรของโคตรมหากว้างนะทุกคน โอ้โห P Ultra ระเบิดตูมอย่างนี้เองทุกคน สุดยอด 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 เดี๋ยวเรามาตรงนี้แทนนะฮะ P Ultra เป็นไง โอ้ โอเวอร์มากทุกคน โอ้โห พลังโอเวอร์เกินปะ คือแบบสุดยอดจริงๆนะฮะ ต่อไปเป็น EVY นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะฆ่าตัวนี้ให้ตายก่อน ปึ๊บ โอเค ตายละ มา ต่อไประวังตัวนี้เหมือนเดิมนะฮะ EDY นะทุกคน มามามาโอ้โหสุดยอดครับตัวนี้อัพถูกและแรงสุดๆเลยนะฮะ โอเค spawn ไป EDY คืออะไรเอ่ย เดี๋ยวมาดูกันนะทุกคน จะเพิ่มพลังให้ Deku ได้หรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวดูธรรมดาก่อนแล้วกันว่ามีท่าใหม่หรือเปล่าหรือไม่มีอะไรเลยนะฮะ มา โอ้รุนแรงมาก โอเค ลอง EDY จึ๊บ อ๋อ เหมือนว่าจะทำให้ Deku เนี่ยเก่งขึ้นนะฮะทุกคน ทำให้ Deku เก่งขึ้นชั่วคราวนะฮะ โอเคนะครับ จะเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็ลด cooldown นะทุกคน นี่นะฮะ ชึบ นี่ฮะ โอ้โห เก่งโคตรๆเลยตัวนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาลองพับ 300% กันดูนะฮะ โอเค 350% อันนี้เอา เดี๋ยวเราเอาทั้งนี้เลยแล้วกัน ทั้งแบบ แบบกดนะฮะปุ๊บโอเคกดชึบเรามาดูแบบนี้ก่อนแล้วกันนะโอ้โหทุกคน damage 1,200โจมตี2วิโคตรโกงอ่ะ โหโหดเกินทุกคนตัวนี้เก่งมากนะฮะแล้วก็ตัวนี้อะไรเนี่ย โอเคนี่ก็เก่งมากๆเหมือนกันนะทุกคนคือเป็น meta เลยนะทุกคน meta 5ดาวเลยเอาไปแล้วกันนะสุดยอดเลยทุกคนตัวนี้นะฮะ เก่งมากนะไปเล่นกันได้ทุกคน โคตรโหดอ่ะแบบสุดจัดจริงๆนะตัวนี้โอเคทุกคนก็สำหรับนี้นะฮะผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมชอบกดไลค์ชอบมากๆกด sub ไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับทุกคนขอบคุณมากที่รับชมจนจบนะครับผมบ๊ายบายครับเจอกันใหม่ part หน้าครับผม